สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ Monday Night ครับแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ ไปว่าถึง line up ความพร้อมของทางฝั่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับ ก็อาจจะได้ประเดิมเห็นรัสมุสฮอยลุนลงเล่นเป็นตัวจริงก็เป็นไปได้นะฮะ แต่ว่าถ้าร่างกายไม่พร้อมก็อาจจะเป็นตัวสำรอง แล้วก็อาจจะขยับทางมาคัตแรดฟอร์ดขึ้นมาเป็นหน้าเป้า โดยที่มีอเลฮันโดกานาโชกับแอนโทนีเนี่ยขนาบข้าง ที่เหลือก็พร้อมลงเล่นหมดครับเดียโกดาโล ลาเฟวารา ลิซาโดมาติเนส เมสันเมาส์รวมไปถึงกาเซมิโร่นะครับ ก็หลักๆจะขาดแค่ตัวอย่างไทเรลมาลาเซีย ทอมฮีตัน ดีนเฮนเดอร์สัน พวกนี้ก็ไม่ใช่ตัวจริงอยู่แล้วนะครับ ส่วนฝั่งของวูฟแฮมตันครับ สภาพทีมเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนโค้ชไปแล้วใช้แกรี่โอนิลแทนที่ของคูเลโลเปเตกี ได้แมตต์ดอกเฮอร์ตี้กลับมาครับ หลังจากที่อยู่กับแอตเลติโกมาดริดแล้วไม่ work ที่เหลือแนวรุกครับแมทธิวส์คุนยาเปโดเนโตมาทิอุสนุนเยสแม็กซ์คิวแมนที่ต่อสัญญาฉบับใหม่ก็พร้อมลงสนามวูฟแฮมตันก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เสริมทัพได้นิ่งมากๆครับแทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะคู่นี้เนี่ยก่อนเริ่มแมนยูไนเต็ดต้องยิงสองนะครับซึ่งโอ้โหเป็นแนวต้านที่แหมมีความหวาดเสียวเหลือเกิน แต่ถ้าเราดูทรงของทางวูฟแฮมตันแล้วเนี่ยดูสเปะสปะแล้วก็ตัวหลักๆก็ยังเรียกว่าเล่นกันได้ไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เสียรูเบนเนเวสเสียเจ้ามูตินโญ่ไปเสริมทัพเข้ามาก็ดูแล้วยังเป็นตัวธรรมดาทั้งนั้นเลยฮะผมว่าเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่ที่แมนยูไนเต็ดแล้วครับจะเร่งขึ้นหรือเปล่าเพราะเชื่อว่าหลายคนก็มองว่าแมนยูยิงได้แน่ๆประตูหนึ่งผมก็เลยมองว่าเออถ้ามาแล้วประตูหนึ่งก็ลุ้นอีกสักเม็ดแล้วกันนะครับมองไปที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่านะครับอ่ะเราฟังทัศนะกันแล้วอยากเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถ add ไลน์มาได้ครับที่แอดตูนสามสิบสามครับแล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ